ผลงานที่เกิดจากผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด ร่วมกับการเรียนรู้แบบแผนผังความคิด เพื่อส่งเสริมความสามารถในการเขียนเชิงสร้างสรรค์ โดยมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง Think ครูกระตุ้นผู้เรียนได้คิด รวมทั้งการแนะนำให้ผู้เรียนได้คิดถึงเรื่องที่จะต้องศึกษาในขั้นตอนต่อไป นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมทั้งชั้นเรียน ส่วนที่สอง Pair ครูให้ผู้เรียนจับคู่ หรือกลุ่ม เพื่อให้แต่ละคนร่วมกันศึกษาบทเรียนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนร่วมกัน สาม ขั้นตอน ขั้นตอนการศึกษาเนื้อหาบทเรียน ขั้นตอนการทดสอบความสำเร็จในการเรียนรู้ ขั้นตอนการประเมินผลความสำเร็จทางการเรียนของผู้เรียน ส่วนที่ สาม แชร์ ครูให้นักเรียนแต่ละคนนำเสนอผลงานหรือชิ้นงานที่ร่วมกันทำ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้อย่างหลากหลาย ร่วมกันสรุปผลและอภิปรายผลการค้นพบจากการทำกิจกรรมกลุ่มต่อผู้สอน ส่วนที่ สี่ แมปปิ้ง นักเรียนสรุปองค์ความรู้ เนื้อหา ข้อสรุป แนวคิดคำตอบ หรือผลงานจากการทำกิจกรรมกลุ่ม เป็นแผนผังความคิดตามรูปแบบอย่างง่ายๆได้ ตัวอย่างงานจากการจับคู่หรือทำกิจกรรมกลุ่มระดมสมอง ผลจากการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเขียนเชิงสร้างสรรค์ได้อย่างมีคุณภาพ